หลังจากมีข่าว SCG หรือว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ได้ปรับโครงสร้างธุรกิจ โดยให้ SCG Decor ตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้น COTTO ในราคา สองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น เพื่อยุบรวมบริษัท และนำ SCG Decor เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย แทน COTTO ภายในปีนี้ หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ Spotlight ค่ะ จะพาไปรู้จักกับ SCG Decor กันมากขึ้น ทั้งศักยภาพหลังจากผนึกกำลังกันแล้ว รวมไปถึงกระบวนการเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยของ SCG Decor ด้วยค่ะ
ก็ SCG Decor จริงๆ ก็คือเป็นบริษัทหนึ่งใน ภายใต้ SCG นั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนกับ SCG Packaging นะครับ ซึ่งตอนนี้ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ แล้วก็มี SCGC ซึ่งกำลังรอคิวที่จะเข้าไป list อยู่นะครับ SCG Decor ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เปิดตัวว่าจะเป็นตัวแกนหลักนะครับ ถามว่า SCG Decor เนี่ยใต้ SCG Decor มีมีบริษัทอะไรบ้างนะครับ SCG Decor เนี่ยคือเป็นผู้ถือหุ้นหลักนะครับใน บริษัทเนี่ยนะครับที่เป็น กลุ่มบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตกระเบื้องเซรามิก แล้วก็สุขภัณฑ์นะในธุรกิจที่เราเรียกว่าเป็นวัสดุตกแต่งพื้นผิว แล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยนะครับในเมืองไทยแล้วก็ในอาเซียนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจของ SCG Ceramic หรือว่า COTTO เดิมที่ สื่อมวลชนแล้วก็นักลงทุนทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้วในนามของ COTTO นะครับ ซึ่ง เรามีบริษัท COTTO เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ณวันนี้นะครับ บริษัทที่ สอง ก็เป็นบริษัทสยามซานิทารีแวร์หรือ เอส เอส ดับเบิลยู ก็คือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายสุขภัณฑ์และก็ก๊อกน้ำนะอุปกรณ์เกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยภายใต้แบรนด์ COTTO นะครับเป็นบริษัทที่ สอง ซึ่งเป็น มี Market Share อันดับหนึ่งในเมืองไทยด้วยนะครับ บริษัทที่สามนี้จะขยายออกไปแล้วไปนอกเมืองไทยแล้วเป็นประเทศเวียดนามนะครับเป็น ชื่อเป็นบริษัทพรามกรุ๊ปนะครับซึ่งทำหน้าที่ผลิตสินค้าตัวเซรามิกและกระเบื้องปูพื้นบุผนังใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามนะฮะมี Market Share สูงสุดที่บริษัทที่ สี่ ก็คือเป็นบริษัทสยามมาริวาซ่าเซรามิกก็คือเป็นโรงงานเซรามิกที่ประเทศ ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งมีแชร์อันดับหนึ่งนะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คืออยู่ที่อินโดนีเซียครับเป็นบริษัทเกียร์นะครับก็ผลิตแล้วก็ มีร้านขายตัวกระเบื้องที่ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในอาเซียนตามที่ทุกคนได้ทราบกันดีนะครับก็จะเป็นกลุ่มบริษัทหลักๆนี่แหละนะครับที่มารวมกันแล้วก็ Decor เองเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวบริษัทหลักที่จะนำพาบริษัทพวกนี้นะครับ synergy นะครับประสานพลังของกลุ่มบริษัทพวกนี้เนี่ย เข้าไปในอาเซียน ยอดขายเนี่ยนะครับ COTTO เองในเมืองไทยปีที่แล้วก็อยู่ประมาณสักยอดขายประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับแต่ถ้ารวมเอาทุกกลุ่มธุรกิจของ Decor รวมกันเนี่ยมันเข้าไปแตะ สามหมื่น ซึ่งอันนี้มันขยายขึ้นมาตั้ง สองถึงสาม เท่านะครับแล้วก็การเติบโตในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ดีทั้งในมุมของ COTTO แล้วก็ในมุมของทาง Decor นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวกำไรแน่นอนครับ COTTO ถ้าเกิดว่าตัดรายการที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำออกสัก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านแหละนะครับถ้ารวมมาปุ๊บก็จะมาประมาณสักพันเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านก็โตขึ้นเกือบสามเท่านะฮะแล้วก็ตัวสินทรัพย์เนี่ยจากหมื่นกว่าล้านก็กลายเป็น สี่หมื่น ล้านเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับบ้านมันหลังใหญ่ขึ้นนะครับพอบ้านหลังใหญ่ขึ้นธุรกิจมันก็เติบโตขึ้นกำลังการผลิตในเมืองไทยของ COTTO เดิมแปดสิบล้านนะครับขึ้นไปรวมกันทั้งอาเซียนเฉพาะเซรามิกอย่างเดียวก็ร่วมๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน แล้วยังมีตัวสุขภัณฑ์อีกนะครับที่มีโอกาสที่จะขยายไปในอาเซียนด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น เทียบไซส์นะครับมันก็คือ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับทั้งในแง่ของตัวไซส์และในแง่ของตัวผลประกอบการนะฮะที่ย้อนหลังเรามาดูกันนะครับ ท่านผู้ถือหุ้นเนี่ย COTTO เนี่ยจะมี SCG Decor ถือหุ้นนะครับเป็นหลักแล้วก็จะมีผู้ถือหุ้นทั่วไปเนี่ยอยู่อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับนี่เราก็ถือโอกาสเนี่ยเรียนเชิญผู้ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับทำการประกาศว่าเราจะมีการทำการ share swap นะฮะเดี๋ยวทางทางคุณสมิทธิจะมาเล่าให้ฟังรายละเอียดนะก็คือจะเราจะมีการเชิญผู้ถือหุ้นนะครับจากเดิมที่ถือหุ้นใน COTTO เนี่ยเชิญขึ้นมาเป็นจากการ swap ครั้งนี้เนี่ยจะกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นนะถ้าดูหลังปรับโครงสร้างเนี่ยผู้ถือหุ้นก็จะกลายเป็นเจ้าของของ SCG Decor นะครับในเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นแหละนะครับและในทางอ้อมก็ยังคงเป็นเจ้าของ COTTO อยู่เช่นเดิมด้วยนะครับเป็นโดยทางอ้อมด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าของทางอ้อมในบริษัทอื่นๆที่ผมได้เรียนมาไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ในเมืองไทยแล้วก็ที่เวียดนามนะครับที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่อินโดนีเซียด้วยนะครับ
การปรับโครงสร้างในครั้งนี้เนี่ยก็จะมี สอง transaction ด้วยกัน นะครับ transaction แรกเนี่ยเป็นการออกหุ้น ไอ พี โอ เพื่อนำมาแลกกับหุ้น COTTO เดิม หมายถึงหุ้น ไอ พี โอ ของ SCG Decor นะฮะมาแลกกับหุ้น COTTO ส่วนอีก transaction หนึ่งเนี่ยเป็นหุ้น ไอ พี โอ ซึ่งเสนอขายกับนักลงทุนทั่วไป ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้บริษัทสามารถระดมทุนกลับเข้ามา เพื่อเสริมศักยภาพของบริษัทได้ด้วยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ ก็คือเดือนพฤษภาจะมีประชุมผู้ถือหุ้น COTTO ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากประชุมผู้ถือหุ้น COTTO แล้ว หากผู้ถือหุ้น COTTO เนี่ย เห็นชอบ นะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็จะยื่นแบบ filing กับทางสำนักงานกลตต่อไปนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นกับดุลพินิจของทางกลต นะฮะก็จะมี period ตามกระบวนการนะครับ หลังจากนั้นถ้าได้รับอนุมัตินะครับ ก็จะมีการ tender นะฮะตั้ง tender ในการ รับรับหุ้น COTTO กลับมาโดยแลกกับหุ้นใหม่ นะครับและมีและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ ไอ พี โอ ต่อไป